ในเชิงงานวิเคราะห์ คงเห็นว่าตอนนี้ความร่วมมือระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะจับมือกันให้ได้แต่คงยากคงไม่ง่ายหรอก นะครับเพราะโจไบเดนก็มีการแถลงแล้วก็ประกาศตัวนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีของเขานะครับว่าใครจะมาเป็นคณะรัฐมนตรีบ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคณะรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นกำลังหลัก ที่จะต่อสู้กับจีนเป็นสำคัญการจับมือกันระหว่างสีจิ้นผิงกับโจไบเดนนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า2ประเทศจะสามารถตกลงกันได้หลังจากที่มีการแสดงความยินดี ชัยชนะของโจไบเดนโควิด -19 ตอนนี้กำลังอย่างหนักหนักถึงหนักมากอังกฤษก็เอาตัวเองไม่อยู่ นะครับต้องยุติการช่วยเหลือประเทศอื่นๆก่อนนะครับเอาเงินทั้งหมดมาช่วยเหลือประเทศของตัวเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจมาดูเรื่องของการต่างประเทศเลยเรามาเริ่มต้นเชิงปรากฏการณ์กันเลยนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจกันบ้าง ราคาน้ำมันก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทองคำฟื้นหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดผสมผสานกังวลวัคซีนโควิด -19 กระทบภาคแรงงาน นะครับราคาน้ำมันแตะระดับสูงสุดในรอบ 8 เดือนนะครับหลังพบคลังปิโตรเลียมสำรองลดลงอย่างน่าประหลาดใจ ส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานกังวล นะครับมาตรการสกัดโควิด -19 กระทบสภาวะเศรษฐกิจ ความเคลื่อนไหวของตลาดทุน <coughs> ผลักราคาทองคำฟื้นตัวเล็กน้อยฮะซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่า สงครามพอเกิดในตะวันออกกลางตอนนี้ก็มีการตอบโต้นะครับฝั่งยุโรป ด้วยการที่จะ ลดกำลังการผลิตพอลดกำลังการผลิตน้ำมันก็ขึ้นทันทีเป็นกลยุทธ์การต่อรองนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับยุโรปเรื่องของน้ำมันเนี่ยตะวันออกกลางโดยเฉพาะกลุ่มซาอุดิอาระเบียหรือกลุ่มโอเปกจะเป็นผู้ควบคุมราคาน้ำมัน ในขณะที่โควิด -19 กระทบหนักนะครับ อังกฤษ ตัดงบความช่วยเหลือต่างชาติหวังเอาเงินมาพยุงเศรษฐกิจภายในประเทศ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐบาลของอังกฤษตัดงบประมาณความช่วยเหลือต่างชาติหลังโควิด -19 กระทบการคลังอย่างหนักไม่สนข้อเรียกร้องจากบุคคลที่มีชื่อเสียง นะครับที่มีการวิงวอนให้มีการช่วยเหลือ ประเทศที่ยากจนการคลังของอังกฤษตั้งความหวังจะเอาเงินเข้ามาพยุงเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับสำนักข่าว CNA นะครับของสิงคโปร์รายงานว่ารัฐมนตรีคลังของอังกฤษนะครับแถลงต่อรัฐสภา ยืนยันว่ากระทรวงการคลังอังกฤษไม่สามารถทำตามข้อผูกพันของรัฐบาลอังกฤษในการให้งบประมาณจำนวน 0.7% ของ ประชาชนมวลรวมประชาชาตินะครับแก่การช่วยเหลือของนานาชาติซึ่งในปีนี้ที่ผ่านมาอังกฤษได้ใช้งบประมาณการช่วยเหลือต่างชาติไปจำนวน 15,000 ล้านปอนด์หรือราว 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับตอนนี้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าโควิด -19 กำลังติดหนักอังกฤษยังเอาตัวเองไม่รอดเลย น่าประสาอะไรจะไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะที่โควิด -19 ในระลอกที่3นะครับเกาหลีใต้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น583 ราย นะครับทุบสถิติสูงสุดตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้น 583 รายในรอบ 24 ชั่วโมง ทุบสถิติสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมขณะที่รัฐบาลกรุงโซลสั่งฟื้นมาตรการ คุมเข้มทางสังคมเพื่อยับยั้งโควิด -19 ที่กลับมาระบาดรุนแรงเป็นระลอกที่ 3 โควิด -19 ยังคงหนักนะครับ 60 กว่าล้านเข้าไปแล้ว ในขณะที่ยอดติดเชื้อโควิด -19 นะครับทั่วโลกตอนนี้ทะลุ 60 กว่าล้านไปแล้วนะครับตายกว่า 1.4 ล้านคน จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกพุ่งสูงเกิน 60 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย นะครับการนับของสำนักข่าว AFP นะครับตั้งแต่เวลา 18:30 น. GMT นะครับของวันพุธที่ผ่านมาตรงกับเวลาไทยคือ 1:30 น.โดยยุโรปเป็นภูมิภาคที่รับผลกระทบหนักหน่วงที่สุดในแง่ของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ AFP รายงานว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ 60 กว่าล้านกันแล้วนะครับเสียชีวิต 14.15258 ล้านคน นะครับนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดอุบัติขึ้นเริ่มต้นในประเทศจีน นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดแต่ประเทศแรกที่จะมีการแจกจ่ายวัคซีนกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาสามารถมีเชื้อวัคซีนโควิด -19 ได้ล่วงหน้าเป็นเวลานับปีก่อนที่โควิด -19 จะมาระบาดและมีการนำภาพยนตร์ทำภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเผยแพร่ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป IATA นะครับคาดโควิด -19 ทุบครับการสายการบินทั่วโลกขาดทุน 157,000 ล้านถึงปี 2021 <coughs> นะครับสมาคมขนส่งทางอากาศนะครับเปิดเผยว่าสายการบินทั่วโลกอาจจะประสบกับการขาดทุน 157,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้และปีหน้า พร้อมปรับลดนะครับการคาดการณ์การเติบโตของอุตสาหกรรมการบินสืบเนื่องมาจากโควิด -19 ที่กลับมาแพร่ระบาดรุนแรงในระลอกที่ 2 และส่งผลกระทบอย่างหนักต่อตลาดใหญ่ๆ ในเดือนมิถุนายนนะครับ IATA ได้คาด การข้อมูลการสูญเสียของธุรกิจการบินนะครับ100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง 2 ปีนี้ทว่าล่าสุดองค์กร ได้รับการคาดการณ์ว่าการขาดทุนเฉพาะปีนี้จะสูงถึง <coughs> 1,100,000 ขอไปฮะ 118,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆประมาณ 38,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2021 เขายังคาดการณ์ว่าจำนวนผู้โดยสารเครื่องบินจะลดลงเหลือเพียง 1,800 ล้านคนในปีนี้จากสถิติปี 2000 สถิติ 4,500 ล้านคนในปี 2019 และจะฟื้นตัวนะครับบางส่วนเป็น 2,800 ล้านคนในปีหน้าขณะที่รายได้จากผู้โดยสารในปี 2020 คาดว่าจะลดลง 69% เหลือเพียง 191,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะก็หมายความว่าโดยภาพรวม นะครับสภาวะ เศรษฐกิจเรื่องของสายการบินน่าจะขาดทุนในปี 2019 และปี 2020 นะ20 ด้วย 21 ด้วยก็จะหนักนะครับ ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน และก็เกาหลีใต้หารือสีจิ้นผิงนะครับเยือนกรุงโซลพร้อมรับมือแก้ไขปัญหาเรื่องของเกาหลีเหนือ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้และจีนให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีนะครับตลอดจนแก้ไขปัญหาทั้งภูมิภาคและระดับโลกนะครับซึ่งรวมถึงวิกฤตโควิด -19 และการเจรจาปลด อาวุธนิวเคลียร์นะครับเกาหลีเหนือที่ยังคงชะงักงันนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้ได้ประชุมหารือหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนซึ่งเดินทางไปถึงโสมขาว หลังจากที่แวะเยือนโตเกียวเป็นเวลา2วัน ท่ามกลางกระแสข่าวว่าทั้งสองฝ่ายกำลังเตรียมการเยือนกรุงโซลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่ก็เป็นข้อตกลงหลังจากที่ ความเหินห่างระหว่างเกาหลีใต้กับจีนห่างออกไปคราวนี้ก็มีความใกล้ชิดมากขึ้นนั่นหมายความว่าการผนวกกันนะครับข้อตกลงระหว่างจีนกับเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือมีโอกาสเป็นไปได้สูง ในขณะที่สีจิ้นผิงก็แสดงความยินดีกับโจไบเดนนะครับชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนแสดงความยินดีกับ โจไบเดนนะครับจากเดโมแครตสำหรับการคว้าชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาส่งเสียงแห่งความหวังว่าทั้งสองประเทศจะกลับมาส่งเสริมพัฒนาความสัมพันธ์ทวิภาคีให้แข็งแกร่งและมีเสถียรภาพตามรายงานของสำนักข่าวซินหัวนะครับซึ่งสื่อมวลชนแห่งรัฐรายงาน ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเสื่อมทรามลงสู่ระดับเลวร้ายที่สุดในรอบทศวรรษในวาระ 4 ปีของการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่ามกลางข้อพิพาทอันคุกรุ่นรุนแรง ในประเด็นต่างๆไล่ตั้งแต่การค้านะครับเทคโนโลยีฮ่องกงและไวรัสโควิด -19 นะครับก็เชื่อว่าการแสดงความยินดีระหว่างสีจิ้นผิงกับโจไบเดน จะทำให้สถานการณ์ของ2ประเทศนั้นดีขึ้นแต่ผมว่าคงยากนะครับเพราะโจไบเดนก็ประกาศว่าจะมาเป็นผู้นำของโลกอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ทรัมป์ก็ทิ้งทวนเรียบร้อยอภัยโทษให้กับอดีตกุนซือนะที่สารภาพว่าโกหกกับ FBI เรื่องรัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้ง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาอภัยโทษให้ไมเคิลฟลิน <coughs> นะครับ อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติที่สารภาพว่าโกหก FBI ระหว่างการสืบสวนคดี รัสเซียแทรกแซงศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี 2016 การเคลื่อนไหวนิรโทษกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในหลายๆ ครั้ง นะครับที่อาจตามมาหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี 2020 แก่โจไบเดนตัวแทนของเดโมแครตเสียงประณามดุเดือดจากพรรคเดโมแครตและก็พวกวิพากษ์วิจารณ์นะคนอื่นๆนะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์เขาก็เอาคนของเขารอดนี่ไง democracy หรือประชาธิปไตยก็ใช้อำนาจอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่ปลาวาฬ จู่ๆก็ขึ้นมาเกยตื้นหมู่ตายกว่า100ตัวในบริเวณ ชายฝั่งเกาะนิวซีแลนด์ นะครับปลาวาฬเกือบ100ตัวสิ้นลมอย่างน่าสลดใจเกยตื้นอยู่ที่ หมู่ที่ชาแทมนะครับหมู่เกาะนะครับห่างไกลของนิวซีแลนด์เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าสาเหตุนะครับที่ นำมาพวกนี้เกยตื้นนั้นเกิดจากอะไรนะครับนักอนุรักษ์สัตว์บอกว่า ตอนนี้เนี่ยที่ปลามาเกยตื้นตามแนวชายไวตา งีเวียสนะครับพบว่าเหลือปลาวาฬไม่กี่ตัวที่ยังคงมีชีวิตอยู่รวมแล้วทั้งหมด97ตัวและโลมาอีก3ตัว อย่างไรก็ตามเบื้องต้นไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกยตื้นในหมู่เกาะแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างจากนิวซีแลนด์ไปทางตะวันออกราวประมาณ800กิโลเมตร เจ้าหน้าที่กระทรวงอนุรักษ์ธรรมชาติของนิวซีแลนด์ระบุถ้อยแถลงว่าเจ้าที่จำเป็นจะต้องทำการทารุณฆาตนะครับวาฬเกยตื้น26ตัวสืบเนื่องมาจาก สภาพคลื่นทะเลปั่นป่วนและแน่นอนว่าการเกยตื้นครั้งนี้ทำให้ฝูงฉลามขาวนะมาอย่างน่านน้ำกระทรวงอนุรักษ์ธรรมชาติเปิดเผยนะครับว่าสมาชิก ชนพื้นเมืองโมริโอริและมาโอรินะครับได้ประกอบพิธีนะครับแสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณ นะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวๆ2เดือนก็เกิดเหตุการณ์ ปลาวาฬเกยตื้นครั้งใหญ่นะครับที่สุดในประวัติศาสตร์เกยตื้นครั้งนั้นก็380ตัวตายชายหาดเกาะเทสมาเนียของออสเตรเลียนะครับและในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะกองทัพเรือศรีลังกาอาสาสมัครกู้ภัยเข้าช่วยเหลือฝูงปลาวาฬนำร่อง120ตัวซึ่งว่ายมาเกยตื้นบริเวณ ชายหาดเมืองปานารูรา นับเป็นการเกยตื้นที่มีจำนวนมากที่สุดของฝูงปลาวาฬในประวัติศาสตร์ของประเทศเขานี่ก็เป็นปรากฏการณ์เรื่องของ TikTok นะครับยังคงเป็นประเด็นความขัดแย้งหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เล่นงาน TikTok อย่างหนักอ้างว่าเป็นแอปพลิเคชันของจีนหลังจากแอปพลิเคชันนี้ถูกใช้ในการโจมตีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาก็ขยายเส้นตาย7วันให้กับบริษัทไบเดนเจ้าของ TikTok นะครับดีลการขาย TikTok ให้จบให้ได้ภายในปี 2020 นะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกามีการประกาศว่าจะขยายเวลาเพิ่มขึ้นให้ 7 วันกับไบเดนบริษัท TikTok ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับการขายกิจการแอปพลิเคชันนะครับแชร์วิดีโอชื่อดังในสหรัฐอเมริกานะครับทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งบริหารเมื่อ 14 สิงหาคม บังคับให้ไบเดนต้องขายกิจการให้กับนักลงทุนสหรัฐอเมริกาภายใน 90 วัน ก่อนที่จะขยายเส้นตายไปอีก 15 วันซึ่งกำลังจะครบกำหนดล่าสุด TikTok ก็ได้แจ้งข้อมูลต่อศาลว่าได้รับการผ่อนผันจากรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี่ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นความขัดแย้งที่ยาวนาน ในขณะที่เรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเป็นภาพติดวิญญาณหลอนนะลอยจากร่างนะครับหลังจมน้ำเสียชีวิตเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยขึ้นมานะครับชาแนลกูเตเรสนะครับอ้างว่าเธอเห็นภาพวิญญาณของชายดังกล่าวปรากฏตัวขึ้น และได้ บนผิวน้ำจังหวัดดาวาเดลนะครับนอร์เดของฟิลิปปินส์เมื่อ 21 พฤศจิกายน นะครับ กูเตเรสนะครับเล่าว่าใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพอันน่าสะพรึง นี้ได้ ตอนที่เธอไปร่วมยืนมุงดูปฏิบัติการกู้ศพมันน่าขนลุกมาก เพราะฉันไม่คิดว่าจะถ่ายติด ภาพบนโทรศัพท์มือถือ ฉันรู้ว่าเป็นวิญญาณ นะครับตอนที่ฉันเห็นภาพวิดีโอฉันขนลุกไปหมดเลย รายงานข่าวระบุว่าชายคนดังกล่าวนะครับชื่อดอนดอนนะครับจมน้ำเสียชีวิตบริเวณพื้นที่เหมืองขณะที่กำลังพยายามช่วยสุนัขหลงทาง โดยเขาสามารถฉุดให้น้องขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยแต่ระหว่างนั้นเขาก็เกิดพลัดตกลงไปบริเวณส่วนลึกของแม่น้ำ <coughs> เพื่อนเพื่อนของเขารู้สึก กระวนกระวายหลังจากเขาหายตัวไปพักใหญ่ๆจึงแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังทีมกู้ภัยระหว่างการช่วยเหลืออยู่นั่นเองก็มีผู้ เห็นเหตุการณ์ก็อ้างว่าเป็นวิญญาณโผล่ขึ้นมาจากน้ำและจากนั้นในท้ายที่สุดพวกทีมกู้ภัยก็ใช้แบ็คโฮช้อนลงไปในพื้นที่เมืองนะครับจนตัวเขา พบ ดึงร่างขึ้นมาอย่างไรก็ตามนะครับพบว่าจมอยู่นานประมาณ2ชั่วโมงเขาจึงไม่รอดชีวิต เมื่อถามว่าใช้แอปพลิเคชันตัดต่อคลิปวิดีโอหรือเปล่านะฮะกูเตอร์เรสนะครับยืนยันว่าเธอไม่ได้แตะต้องคลิปวิดีโอตั้งแต่เดิมแม้แต่น้อยนะครับบอกว่าฉันเสียใจกับครอบครัวของชายคนนี้พวกเขาเสียใจอย่างมาก ฉันบันทึกภาพผู้คนกำลังช่วยชีวิตเขาและฉันไม่คาดหวังจะได้เห็นอะไรแบบนี้ตอนนี้ฉันย้อนไปกลับดูก็เพิ่งเห็นบางอย่างคล้ายกับวิญญาณนะฮะกำลังเดินอยู่บนน้ำเห็นรูปร่างเหมือนผู้ชายเธอกล่าว พร้อมกับบ่งชี้ว่าอาจจะมีอาถรรพ์เนื่องจาก ดอนเป็นบุคคลที่3ที่จมน้ำบริเวณนี้ฮะซึ่งก็เป็นความเชื่อ <coughs> นะครับ ว่าจะเกิด การ ออกจากร่างของวิญญาณนะครับหลังจากที่มีการเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้ฝรั่งก็เชื่อฮะประเทศไทยก็เชื่อในประเทศอื่นก็มีความเชื่อเหมือนกันนะครับก็บอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน7วันวิญญาณก็จะออกไป นะครับการกลับภพกลับชาติการตายวิญญาณ คนละภพคนละชาตินั้นมีความเชื่อเกิดขึ้นจริงนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีภาพบันทึกได้ก็เลยเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นแบบนี้ นะครับเอาละในภาพรวมในเชิงงานวิเคราะห์ คงเห็นว่าตอนนี้ความร่วมมือระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะจับมือกันให้ได้แต่คงยากคงไม่ง่ายหรอก นะครับเพราะโจไบเดนก็มีการแถลงแล้วก็ประกาศตัวนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีของเขานะครับว่าใครจะมาเป็นคณะรัฐมนตรีบ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคณะรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นกำลังหลัก ที่จะต่อสู้กับจีนเป็นสำคัญการจับมือกันระหว่างสีจิ้นผิงกับโจไบเดนนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า2ประเทศจะสามารถตกลงกันได้หลังจากที่มีการแสดงความยินดี ชัยชนะของโจไบเดนโควิด -19 ตอนนี้กำลังอย่างหนักหนักถึงหนักมากอังกฤษก็เอาตัวเองไม่อยู่ นะครับต้องยุติการช่วยเหลือประเทศอื่นๆก่อนนะครับเอาเงินทั้งหมดมาช่วยเหลือประเทศของตัวเอง นะครับแล้วก็สถานการณ์โดยรวมเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจยังคงผันผวนนะโดยส่วนใหญ่สงครามที่เกิดในแอฟริกาและก็ตะวันออกกลางกำลังเกิดขึ้น ตอนนี้ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันและก็ราคาทองนั้นเกิดความผันผวนเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามวัคซีนโควิด -19 จะถูกนำมาใช้นะครับเริ่มต้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกๆที่จะมีการแจกจ่ายอย่างเป็นทางการซึ่งก็แปลกผมเคยเรียนแต่แรกฮะ สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธตามหลักชาตินิยมที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเกมนี้ขึ้นมาซึ่งก็ได้รับผลกระทบไปทั่วโลกตอนนี้เริ่มชัดขึ้นนะ ว่าใครเจอวัคซีนก่อนนั่นจะเป็นคำตอบทันทีนะครับว่าประเทศนั้นเอาโควิด -19 มาจากไหนเกือบ2ปี นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เกิดไม่ทันจะไปรู้อะไร ใครๆก็บอกว่าเมืองไทยไม่เห็นจะมีอะไรดี เป็นแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้แล้ว แต่มีคนบอกว่าเมืองไทยจัดการปัญหาได้ดีกว่าหลายที่ในโลก เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำงานหนักมาตั้ง70 ปี จริงเหรอ เกิดมาเราก็ได้ยินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีตั้ง 4,000 กว่าโครงการ มีศูนย์ศึกษาพัฒนาให้ความรู้ ให้ราษฎรได้อยู่ดีกินดี เขาเล่าว่าพระองค์ทรงดันด้นไปทั่วราชอาณาจักรไปทรงชวนคนภูเขาให้ปลูกพืชเมืองหนาวแทนพืชเสพติด ก็มีแต่เมืองไทยนี่แหละ ที่พระเจ้าแผ่นดินทรงแก้ปัญหาดิน แก้ปัญหาน้ำน้อย แก้น้ำท่วม น้ำกร่อย ด้วยการทำประตูระบายน้ำ แม้แต่น้ำเสียก็ไปทอดพระเนตรหาทางแก้ รถติดถนนไม่พอ ก็ให้สร้างทางลอยฟ้า วิ่งกันฟรีไม่เสียค่าผ่านทาง เราเกิดไม่ทันช่วงเวลาที่ทรงเป็นศิลปิน เป็นนักกีฬา ทั้งในน้ำและบนบก ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือดีๆไว้ให้คนอ่าน แต่เราก็มารับรู้ได้จากสิ่งที่ท่านทรงทิ้งไว้ ภาพเป็นล้านๆภาพที่บอกได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลมหาราชทรงทำอะไรไว้บ้าง ขนาดโลกยังยกให้เป็น King of Kings เลย ไม่ธรรมดานะ บางเรื่องเราก็เกิดไม่ทัน แต่ก็ทันได้เห็นความโศกเศร้าของคนทั้งประเทศ ได้ยินเสียงร้องไห้ระงมเมื่อ4 ปีก่อน และพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ก็ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ ว่าจะทรงตามรอยพระบาท สืบสานต่อยอดพระราชกรณียกิจพระราชบิดา เพื่อความสุขแห่งอาณาประชาราษฎร เสียดายที่เกิดไม่ทัน แต่ก็เรียนรู้ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าวมหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดินยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจต้องสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักใต้อย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ